แต่ลักษณะพิเศษในการที่ทำ MLM ค่ายใหม่ จริงๆแล้วเนี่ยเราทำ Affiliate นะครับ น้องๆเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยครับที่เข้ามาใหม่เนี่ย อาจจะไม่ได้เข้าใจว่า Affiliate คืออะไรใช่ไหมครับผมอธิบายนิดนึงนะฮะ Affiliate เนี่ยคือการที่คนคนหนึ่งหรือว่าเจ้าของกิจการเนี่ย มีสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ แต่ตัวเองเนี่ย จะทำ MLM ขายหรือว่าโพสต์ขายเองในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ย ก็จะได้ผลลัพธ์น้อย ก็เลยบอกเอาล่ะ ถ้าใครเอาตรงนี้ไปขายนะ ฉันให้ค่าคอมมิชชั่น ซึ่ง ในทางการขายก็อาจจะเรียกว่าค่านายหน้านะครับ ตรงนี้เราเปรียบเทียบเหมือนอะไรครับลองนึกถึงคนขายที่ดินก็ได้ค่านายหน้าใช่ไหมครับแต่ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากของเราเป็นสังหาริมทรัพย์ เพราะฉะนั้นค่านายหน้าตรงนี้ก็แบ่งไปออกเป็นคอมมิชชั่นเพราะว่ามี Product หลายตัวคอมมิชชั่นก็อาจจะ ลดหลั่นกันบ้างนะหรืออัตราการจ่ายชั้นเดียวบ้าง2ชั้นบ้าง3ชั้นบ้าง นะครับ ดังนั้นนะครับตอนนี้เนี่ยพวกเราพอจะเข้าใจแล้วนะว่า Affiliate นี่ก็คือระบบการจ่ายค่านายหน้าซึ่งส่วนใหญ่แล้วชั้นเดียว แต่เนื่องจากว่าผมเองเนี่ย ผมอยากให้พวกเราเนี่ยนะครับ มีรายได้ ถึงแม้ว่านะครับเราเองไม่ได้ขายเองลูกเราขายหลานเราขายเหลนเราขายก็ขอให้เรามีรายได้เพื่ออะไรครับเพื่อผูกพวกเราไว้กับ กลุ่ม Office Online พวกเราที่นั่งฟังอยู่อย่างเนี้ยผูกง่ายครับแต่เราต้องผูกลูกหลานเหลนโหลน หรือไล่ลงไป ให้ได้ด้วยเพราะลูกหลานเหลนต่างๆพวกนี้ ก็คือลูกทีมหรือว่า downline ของเพื่อนๆที่นั่งอยู่ตรงนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ที่คิดมาตรงนี้คิดเพื่อพวกเราได้ประโยชน์สูงสุด ในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือส่วนหนึ่งที่เราพยายามจะปรับ Affiliate ที่มีชั้นเดียวให้เป็น2ชั้น3ชั้น4ชั้นนะครับ การที่จะปรับตรงนี้เนี่ยผมต้องใช้เวลาในการที่ให้โปรแกรมเมอร์เขียนโปรแกรมนะครับเนื่องจากว่าโปรแกรม Affiliate ที่ซื้อมาเนี่ยนะฮะ จะมีแค่ชั้นเดียวถ้าแพงหน่อยก็2ชั้น แต่เราเองเนี่ยเราต้องขวนขวายให้ได้4ชั้นถึง5ชั้น นะครับ การที่เราบอกว่า Affiliate เนี่ย นะครับชื่ออาจจะเรียกยากนะครับเดี๋ยวพอประชุมเสร็จแล้วพวกเราไปหัดเรียกกันเองนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่พูดคำว่า Affiliate ให้ชัดนะครับเวลาเราจะไปคุยกับใคร เวลาจะพูดเสียงมันจะเบาแล้วเขาจะแบบอะไรกันเหรอขาดความมั่นใจขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ได้นะครับหัดพูดซะ Affiliate Affiliate นะฮะก็คือระบบ ตัวแทนระบบนายหน้านี่เองนะครับเพียงแต่ต่างจากระบบนายหน้าหรือว่าการเป็นตัวแทนขายยังไงครับ ต่างกันตรงที่ว่า Affiliate เขามีโปรแกรม รองรับ รองรับเหมือนกับแผนการจ่ายของบริษัทกิฟฟารีนกันละกัน แต่เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ใครที่ขายแล้วมีการโอนเงินมาเนี่ยนะครับ เราจะรู้ได้ยังไง เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้เราผ่านในส่วนนี้ไปก่อนนะครับ เราให้รู้แล้วว่า MLM ค่ายใหม่มีพวกเรานะครับ เป็นผู้สนับสนุนนะครับ ภาคภูมิใจกันไว้ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็จะเป็นคนที่สร้าง Product มาให้พวกเรานะครับนำไปทำการตลาด จุดเด่นนะครับ จุดเด่นในการทำ Affiliate ให้กลายเป็น Multi Level ก็คือ 1 พวกเราเองเวลาชวนให้ใครมาต่อเราเนี่ยไม่ต้องไปดูแลเขา ทำไมไม่ต้องดูแลล่ะ คำตอบอยู่ที่ว่าณวันนี้เนี่ยระบบในการขายเขาใช้ sales page ในเมืองนอกนะครับ ในเมืองนอกจะเน้นการใช้ sales page เป็นหลัก sales page ที่หมายความว่ายังไง ลักษณะ sales page ต่างจาก web page ทั่วๆไปอย่างไร ต่างจาก capture page อย่างไร sales page เดี๋ยวผมจะโชว์นะครับ แต่ตอนนี้บอกก่อน ลักษณะมันจะยาวลงไปเลยแต่มีหน้าเดียว ในเนื้อหาเนี่ย เนื้อหาจะสร้างความเชื่อถือ นะครับ เนื้อหาเนี่ยมาสร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็สามารถที่จะ ปิดการขายนะครับ สามารถที่จะปิดการขายได้ด้วยตัวของมันเอง นี่เห็นไหมฮะ sales page ทำหน้าที่แบบเซลแมนให้เราแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย sales page จึงเป็น Product หนึ่งที่เราจะทำ Affiliate ด้วยนะครับ ตรงนี้พวกเราอ่านจบแล้วนะผมยังไม่ได้พูดเลยผมพูดแค่ไม่ต้องดูแลสายงาน เพราะว่ามี sales page นะแต่ว่าการไม่ต้องรักษายอดนี่เป็นเรื่องธรรมดา นะครับ เหตุที่เราไม่ต้องรักษายอดนะครับสาเหตุหนึ่งเนี่ยนะครับ มาจากผมเองไม่ได้คิดจะทำ MLM แบบเต็มร้อยหรอก ผมต้องการให้ระบบนี้เข้ามาช่วยคนในกลุ่ม OO เป็นหลัก แล้วก็ไม่ต้องการให้คนเราของเราเองเนี่ยมาเสียเงินลงทุนตรงนี้นะครับ ผมเองเนี่ยนะครับก็ยังต้องแก้ปัญหาในเรื่องของค่า support ค่อนข้างเยอะ เพราะว่ารายจ่ายที่เนี่ยนะครับก็ประมาณเดือนหนึ่ง4 ถึง 5 หมื่นขณะที่ค่า support เนี่ยผมเก็บได้แค่หมื่นเดียว แต่ไม่เป็นไรยังทนได้ยังทนไหวก็ ยังมีกำลังในการที่จะนะครับมีทีมงานนะเรามีทีมงานที่ต้องมาออกแบบ Affiliate ค่อนข้างเยอะนะฮะหลายคน แล้วก็มีทีมงานที่จะต้องดูแลเรื่องของโปรแกรมนะฮะแล้วก็ต้องซื้อโปรแกรม แล้วก็ต้องจ่าย ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายรวมทั้ง Get Response ต่างๆ ที่เราให้ใช้ฟรีด้วยนะครับ เรื่อง Hosting ไม่ต้องห่วงเราให้ใช้ฟรีอยู่แล้ว อื่นๆอีกมากมาย นะครับ ตรงนี้เนี่ย เนื่องจากว่าการเก็บค่า support เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่า นะครับ พี่ธนชาติเคยให้ความเห็นไว้ผมก็เห็นด้วยนะครับว่าอยากให้เก็บเฉพาะคนที่มีรายได้ นะครับ ตอนนี้เนี่ย หลายๆคนเนี่ยรายได้นิดเดียวแต่ว่ามีน้ำใจเข้ามาช่วยเรานะครับ เราก็ขอบคุณด้วย แต่ว่าผมพยายามจะสร้างให้ทุกคนมีรายได้นะครับเผื่อว่าการเก็บแอปค่า support นะครับสำหรับ การเป็น back office เนี่ย นะครับอาจจะเก็บได้มากขึ้น แล้วก็ผลจากการที่นะครับเราทำการตลาดตรงนี้เนี่ยก็น่าจะหายใจสะดวกกันขึ้นทุกฝ่ายนะครับส่วนเรื่องของการที่ auto ในเรื่องรายได้เนี่ย เดี๋ยวพวกเราคอยดูนะครับเพราะว่าการที่มี ยอดซื้อหรือว่ามีการตัดสินใจซื้อแล้วโอนเงินในแต่ละวันเนี่ยนะครับก็จะแจ้งไปทางอีเมลนะครับ อีเมลของคนที่เป็นเจ้าของลิงก์เนี่ย ก็จะรู้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่พวกเราเองเนี่ย เริ่มที่จะนะครับ เริ่มที่จะเป็นต้นสายด้วยล่ะ แล้วก็เริ่มที่จะ โพสต์แล้วได้ตังค์จริงๆ แล้วพวกเราไม่ต้องห่วงนะครับ Product ที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ย เป็นเว็บถ้าพูดถึงจริงๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นเว็บที่ใช้งานง่ายจริงๆ แล้วโอกาสในการที่จะเจาะตลาดเนี่ยผมเตรียมไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะครับ ขายง่ายมากๆขายง่ายมากๆชวนคนมาช่วยขายง่ายมากๆสร้าง relationship ให้กับคนที่เราจะชวนทำธุรกิจ ด้วย Affiliate เนี่ยง่ายมากๆ ถามว่าทำไมถึงเรียกว่าง่ายมากๆผมอยากจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อนว่ามาถึงตรงเรื่องเปอร์เซ็นต์ดีกว่านะครับตัวเรื่องเปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมตั้งไว้เลยนะครับขายเองเอาไปเลย 25% ถ้าลูกเราขายให้ 10% ตอนนี้ขอเบรกแค่2ชั้นก่อนนะฮะในเดือนนี้เนี่ยนะครับในเดือนนี้เนี่ย Product ที่เสร็จเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของการชวนคนเข้ามาเรียนนะครับคอร์สเรียนจริงที่งามวงวานนะครับ แต่ในระยะ หลังเดือนนี้ไปแล้วหลังสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยนะครับ ตัวที่เป็นเว็บสำเร็จรูปนะครับตัวที่เป็น Capture Page ตัวที่เป็น Sale Page นะครับ ตรงนี้เนี่ย จะทยอยออกมานะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า แบบต่างๆนะครับ แบบต่างๆเนี่ยเป็นร้อย เพราะฉะนั้น template ที่มีแบบเป็นร้อย แล้วครอบคลุมไปทุกกิจการ นะฮะไม่ว่าจะ e-commerce ประเภทไหน ไม่ว่าจะหน่วยงานขนาด กลางขนาดย่อมขนาดเล็ก หน่วยงาน SME นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแฟรนไชส์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ เป็น MLM ค่ายต่างๆหรือกลุ่มที่ขายสิทธิประโยชน์ นะครับ เราจัดออกมาเป็นหมวดหมู่ เยอะเลยนะครับเยอะเลย นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับ นอกจากหมวดหมู่แล้วเนี่ย ก็จะมีการแบ่งแต่ละหมวดหมู่ออกไปนะครับเป็นคอลเลคชันต่างๆอีก แล้วรูปแบบต่างๆเนี่ยต้องบอกจริงๆนะครับว่าเราไม่นิยมมารูปแบบเว็บเก่าๆมาใช้ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นดีไซน์ที่ล้ำจะเป็นบอกว่าต้องเป็นเว็บจากอเมริกาหรือว่าทางยุโรปเนี่ยที่ออกแบบได้ดีนะครับแต่ นะครับฟีเจอร์หรือฟังก์ชัน ที่จะใช้งานเนี่ย แค่เหมาะกับคนไทยก็พอ เพราะฉะนั้นเว็บต่างๆเนี่ยนะครับ ถ้าเป็น e-commerce จะมีเป็น 10 หน้า แต่ถ้าเป็นเว็บที่ เป็นเว็บที่เหมือนกับเว็บขยายสายงาน เว็บระบบสมาชิกนะครับ หรือว่าเว็บในการทำขายสิทธิประโยชน์ พวกนี้เขาไม่ต้องใช้เมนูเยอะ ก็มีไม่กี่หน้า นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไม่ต้องห่วง Capture Page เราก็ขนาดออกแบบเล่นๆนะ 15 เวอร์ชันเนี่ยนะครับ พวกเราก็บอกว่าโอ้สุดยอด แต่จะมีอีก correction หนึ่งนะครับ เป็น Capture Page แบบสไตล์ฝรั่งแล้ว นะครับ อันนี้จะมีลูกศรลูกหยิกลูกศรใหญ่ๆ ชี้ไปให้กรอกอะไรอย่างเงี้ย เป็นไปตามหลักจิตวิทยาของการตลาดบนออนไลน์นะครับ ซึ่งก็ไม่ต้องห่วงหรอก เรื่องพวกนี้เนี่ยเราเข้าใจอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าผมเองเนี่ยพยายามสร้างเอกลักษณ์ของกลุ่ม OO แต่ถ้าเป็นสินค้าในการทำนะครับ Affiliate ไม่เป็นไร เอาตามหลักสากลซึ่ง ทุกกิจการต้องใช้ Sale Page เนี่ยเป็นเรื่องใหม่ของคนไทยนะครับ แต่ว่าเชื่อนะครับว่าเดี๋ยวผมมีหลักในการโปรโมทให้คนไทยรู้จัก แล้วเราเป็นเจ้าแรกของเมืองไทยเลย ที่ทำพวกนี้ขาย นะครับ แล้วขายกันแบบถูกๆ ขายกันแบบ ลดแลกแจกแถมเพื่ออะไรครับ เพื่อให้พวกเราเองเนี่ย สามารถที่จะขาย เว็บ template ได้ง่าย นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ต่อผู้ค้าของเราต่อไปได้ง่ายนะครับ พวกเราดูเปอร์เซ็นต์ไปแล้วเนี่ยนะครับ จะเห็นว่านะครับพอรวมไปแล้วเนี่ยนะครับ เราจ่ายออกไป 45% นะครับ แต่ยังไม่หมดนะครับ ตรงนี้จะมีโบนัส แล้วก็ยังไงครับ จะมีการจับรางวัล จะมีอะไรในกรณีที่จะมีการแจกรางวัล ในกรณีที่ เราทำถึงเป้า ลูกเราทำถึงเป้า หลานเราทำถึงเป้า เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ เกิดกระแสเงินไหลขึ้นสู่เราเยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วไม่ใช่ว่านะครับ สิ้นเดือนจะตัดออกไปเลยนะครับ ลูกเรา ที่เคยชวนกันมาเดือนหน้าต้องชวนกันใหม่ไม่ต้องนะครับ เกาะกันไว้เหมือนกับที่เกาะในคลิปบรีเนี่ยนะครับ ถามว่าตรงนี้ทำทำไม ตรงนี้ทำให้เพื่อ คนที่เขาอยู่กับเราเนี่ย นอกจากมีกระแสเงินสดแล้ว